ความประมาททำให้คนฉลาดมีโอกาสเสียท่าคนที่โง่กว่าได้ คนฉลาดใช่จะชนะเสมอไป หากใจเผลอประมาท บางครั้งความมั่นใจเกินพอดี กลับกลายเป็นช่องโหว่ให้พลาดพลั้งได้ ส่วนคนที่ดูเหมือนไม่เก่ง แต่อยู่ในความรอบคอบ กลับมีความเจริญมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครเก่งกว่า แต่อยู่ที่ใครมีสติมากกว่า ความประมาทคือศัตรูที่แฝงตัวแบบเงียบๆ พร้อมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างภายในพริบตา แม้จะเก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีสติก็จะแพ้ได้ทุกเมื่อ จงถ่อมตนและไม่ประมาท แม้ในเรื่องที่คิดว่าถนัดที่สุด ดังนั้นคนที่เก่งแต่ประมาทก็จะแพ้คนธรรมดาที่มีสติได้เสมอ